อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ลูกโซ่สู่พรีเมียร์ลีก หลังจิ้งจอกสยามจ่อเลื่อนชั้น แข้งไทยคนแรกถึงแม้ในตอนนี้จะมีสองทีมยักษ์ใหญ่จากลีกสูงสุดของสวีเดน ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวของนิโคลาส มิเคลสัน วิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยไปร่วมทีม โดยกระแสมาแรงเป็นอย่างมากที่ลูกโซ่ฟลูแบ็กทีมชาติไทยจะย้ายทีมในตลาดรอบนี้ เนื่องจาก โอ บี โอเดซี่ ส่งสัญญาณด้วยการดรอปชื่อเป็นตัวสำรองแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม นิโก้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่โผล่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีประธานสโมสรเป็นคนไทยจ่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งทางคุณต๊อบ อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หวังที่จะเห็นและพร้อมที่จะสนับสนุนให้มีนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนิโคลาส มิเคลสันคือแข้งทีมชาติไทยที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมากที่สุดในตอนนี้ เขาสามารถเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆชาวลูกหนังไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณท่านประธานเอาน้องไปอยู่ก่อน เดี๋ยวน้องมันไปต่อสู้ในทีมเอง ผมมั่นใจน้องนิโคน่ะมีของ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่ามิเกลสันเก่งมาก สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง แถมถนัดทั้งสองเท้า มีความเร็วแรงดี คลาสบอลสุดยอด ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าอยากให้คุณต๊อบสนใจจริงๆครับ อยากให้ไปอยู่ทีมของคนไทยครับ คือมันเห็นแต่เนื้อข่าวตามสื่อต่างๆ เล่นกันอยากให้เป็นจริง ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเขาโชว์ฟอร์มได้เฉียบขาดมาก เห็นด้วยว่าฝีเท้าน่าจะเล่นได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าชอบวิธีการเล่นของลูกโซ่มาก มีชั้นเชิง มีระดับ เล่นกับสตาร์ระดับโลกได้เนียนๆเลย ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ถ้าไปเลสเตอร์สโมสรจะได้กระแสจากแฟนบอลไทยเพิ่มแน่นอนครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าการตอบแทนทีมชาติด้วยการได้เล่นลีกที่ดี ที่มีผู้ใหญ่ที่มีฐานฟุตบอลในต่างประเทศที่จะคอย support แต่ต้องเก่งจริง และทัศนคติต้องดีด้วย ก็คุ้มมากในการติดทีมชาติเลยครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าในบรรดานักเตะไทยไอ้หนุ่มคนนี้มีโอกาสมากสุด ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าอยากให้ทีมชาติไทยมีสักสิบมิเคลสันครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าอยากให้น้องได้ย้ายไปเลสเตอร์ครับ คุณต๊อบช่วยหน่อย น้องได้พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีก ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ตั้งแต่ดูบอลไทยมาคนนี้น่ะฝีเท้าระดับพรีเมียร์ลีกสบาย ยิ่งปั้นยิ่งเก่ง ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าแบ็คเลสเตอร์ก็ไม่ค่อยดีด้วย ถือว่าเหมาะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเด็กคนนี้ยังไงก็จบที่พรีเมียร์ลีกแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็วทั้งฝีเท้า ทั้งเอกสารครบ รอติดตามได้เลยน้องเก่งจริง ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าน้องเป็นลูกครึ่งที่ไม่ได้เกิดในไทย แต่ก็มีความกตัญญูต่อสายเลือด แม่ที่เป็นคนไทย และเขาเลือกที่จะตอบแทนคุณแม่ที่เขารัก ลงเล่นให้กับทีมชาติไทย ซึ่งทำให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนได้มีความสุขจากผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา โดยเขามุ่งมั่นที่จะพาทีมชาติไทยไปสู่บอลโลกให้ได้ ขอให้คุณงามความดีส่งผลให้น้องประสบแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นตลอดไป ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าต้องเอาใจช่วยเลสเตอร์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากแฟนๆชาวลูกหนังไทยนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เวียดนามอันดับเปลี่ยน สุดช็อกอันดับโลกร่วงหนักสวนทางทีมชาติไทย เรียกได้ว่าผลงานของทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น มาซาทาดะ อิชิอิ กับทีมชาติเวียดนามนำทัพโดยยอดปรมาจารย์กุนซือฟิลิปปินส์ ทรุสซิเย่ ผลงานของทั้งสองทีมสวนทางกันอย่างหนัก ทัพช้างศึกของมาซาทาดะ อิชิอิ บุกไปเสมอทีมแกร่งเบอร์ท็อปของทวีปเอเชียอันดับยี่สิบสองของโลกอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟิลิปปินส์ ทรุสซิเย่นำทีมชาติเวียดนามบุกไปพ่ายให้กับอินโดนีเซีย ทีมร่วมอาเซียน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จากผลงานดังกล่าวส่งผลให้อันดับโลกของไทยพุ่งขึ้นสู่ท็อปร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รั้งอันดับ เก้าสิบเก้า ของโลก ส่วนเวียดนาม อันดับโลกร่วงลงมาอย่างหนักถึง เจ็ด ขั้น หล่นไปรั้งอันดับ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลก ทำให้ตอนนี้เวียดนามอันดับโลกห่างจากไทยไปแล้วถึง สิบสี่ อันดับ เรามาฟังความคิดเห็นจากแฟนๆชาวเน็ตกันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่ามันคือวัฏจักรครับ ไทยก็ผ่านมาแล้ว ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง ถ้าจับจุดถูกก็จะกลับมาอยู่ในเส้นทางเดิมได้ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าใช่เลยครับ การเปลี่ยนโค้ชของเวียดนามไม่ต่อยอดแนวทางการเล่น อาจารย์ปาร์คเหมือนที่ไทยเคยเป็นช่วงเปลี่ยนจากยุคซิโก้สู่รายเยวัช ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าพอเจอ วี เอ อาร์ เข้าไปน่ะเตะคนไม่ได้เลยเตะบอลไม่โดนเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเคยพูดไว้นานแล้วว่าพอไปเล่นระดับสากลจะเล่นไม่เป็นให้เอาปาร์คกลับมาก็เถอะ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าเวียดนามครับคนเราต้องรู้จักให้โอกาสคนครับ ให้ทรุซิเย่คุมทีมเวียดนามต่อไปนานๆเลยนะครับ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าหมดสภาพชอบเล่นนอกเกมก็แบบนี้แหละ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าไทยเราก็ต้องรักษาและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่กลับไปสู่จุดเดิม ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า สลับที่กับไทยครับ ไทยก็จะขยับแถวแถวเก้าสิบต้นๆ ส่วนเวียดนามไป หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ก็เหมาะสมแล้ว ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ตอนนี้จะมีอินโด เนเธอร์แลนด์ ปากแจ๋ว แทนเหงียน ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า แฟนบอลเวียดนามคงคิดถึงลุงปาร์คนะ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า เวียดนามคงอยากจะแข่งกับไทย อันดับไม่มีผลหรอก ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า เป็นไดสูบัดนี้ อย่าเหลิงหลาย ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า อย่าไปแซวแกมาก มีขึ้นมีลง ยังไงก็เพื่อนบ้านกัน ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ใครบอกจะไปบอลโลกก่อนไทย ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ไทยเคยอยู่มาก่อน หนึ่งร้อยสิบสอง ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงสักที ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ฟุตบอลมีขึ้นมีลง ไทยก็เคยเจอสภาพเดียวกันกับเวียดนามตอนนี้ เป็นกำลังใจให้อย่าท้อ ลุกขึ้นสู้แล้วเดินไปด้วยกัน เวียดนามเพื่อนรัก ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ปาร์คก็ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนทำไมงึดหลาย ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ปาร์คทำทีมเวียดนามได้สูงสุดแค่นั้นแหละ ไปสูงกว่านั้นไม่ได้แล้ว จึงต้องเปลี่ยน แต่เปลี่ยนแล้วมันไม่ work ขึ้นน่ะ ก็เท่านั้นแหละ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ปาร์คไม่มีปัญญาชนะไทย และหมดสัญญากับเวียดนาม เลยไม่ต่อสัญญาหาโค้ชใหม่ แต่คนใหม่น่ะแย่กว่าปาร์ค ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ครั้งหนึ่งที่ผ่านมาการแข่งขันวอลเลย์บอลคัดเลือกโอลิมปิก ที่ไทยเป็นเจ้าภาพน่ะ กองเชียร์สร้างความประทับใจให้แก่ทุกทีมที่เข้ามาแข่งขัน จนเป็นภาพประทับใจและสร้างความชื่นชมไปทั่วโลก เกิดเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างกัน อยากให้การแข่งขันฟุตบอลกับเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นแบบนั้นบ้างจัง เพราะทั่วโลกเขาเฝ้าดูและติดตามการแข่งขันจะสร้างความชื่นชมและความน่ารักให้แก่ทีมชาติไทย ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า และคิดว่าไทยจะหวังเสมอไม่ใช่อิชิอิต้องการชนะ เราจะเห็นรูปแบบใหม่ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าเวียดนามยังมี mindset ในการเล่นฟุตบอลแบบนี้ อันดับก็จะดิ่งได้อีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ